สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร ร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งภาคเอกชน รัฐวิสาหกิจ หน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน และหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้อง จัดกิจกรรมวันแรงงานแห่งชาติประจำปี พ.ศ. 2566
ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นอย่างสูง ที่กรุณาได้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดสกลนครประจำปี พ.ศ. 2566
ภายใต้คำขวัญ แรงงานสกลนครเข้มแข็ง ร่วมแรงพัฒนา นำพาเศรษฐกิจยั่งยืน จัดขึ้นที่ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สกลนคร ชั้น 2 บริเวณหน้าโรงหนังเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร การจัดกิจกรรมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อรณรงค์ให้ทุกภาคส่วน และประชาชนในจังหวัดสกลนคร ได้ตระหนักถึงความสำคัญของผู้ใช้แรงงานทั้งในระบบและนอกระบบ ที่เป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนและพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้า โดยนางจุรีรัตน์ เทพอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานในพิธีเปิด ภายในงานมีกิจกรรมที่สำคัญประกอบไปด้วย 1. การแสดงบนเวทีของสมาชิกชมรม To Be Number One 2. การมอบใบประกาศเกียรติคุณแก่สตรีผู้ปฏิบัติงานภาคเอกชนดีเด่น ระดับหัวหน้างาน เนื่องในวันสตรีสากลประจำปี พ.ศ. 2566 3. การมอบใบประกาศเกียรติคุณให้แก่สถานประกอบกิจการที่สนับสนุนการจัดงานวันแรงงานแห่งชาติ ประจำปี พ.ศ. 2566 4. การให้บริการด้านแรงงานเคลื่อนที่ของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน 5. การรับบริจาคโลหิต และบริการตรวจสุขภาพเบื้องต้นฟรี 6. การจัดนิทรรศการด้านความปลอดภัยในการทำงาน และโรคจากการทำงาน 7. การแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าของกลุ่มแรงงานนอกระบบ ดังเช่น ผ้าย้อมคราม 8. การแสดงดนตรีสดตลอดงาน ทั้งนี้ผู้เข้าร่วมงานประกอบไปด้วย ลูกจ้าง นายจ้าง เจ้าหน้าที่ภาครัฐ พนักงานรัฐวิสาหกิจ แรงงานนอกระบบ ภาคีเครือข่ายแรงงาน และประชาชนทั่วไป จำนวน 200 คน ขอขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ